เอาสามชาติ
เพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อถิ่นฐานกำเนิด
ร้องเพลงตัวเองฮะ เพลงของตัวเองฮะ
เพลงตัวเองหมด
วัดตำนานกำเนิดวัดลูกหลานชายไทย คนไทยได้รู้กัน นักสู้สู้ชีวิตสัตว์ที่คิดคนรุ่นใหม่มีรักแบ่งปันน้ำใจเราเดินร่วมกัน อดทนสู้ต้องมีรักมันคงอย่าทิ้งกันสร้างบ้านเมืองสุขสันต์ตำนานคู่รักทั่วทั้งแดนไทย ปล่อยวางมันเถอะอายุเขาหากลากแรง ลมเปลี่ยนแปลงรักแกงหัวใจ สังคมยุคนี้สมัยนี้ขาดแคลนน้ำใจ ชาติไทยภาษาไทยมันเสื่อมโทรมเมืองเบียดบ้านเคียง อย่ามีโรงเรียนดีกว่าไหม มาเถอะพี่น้องจึงจะปองดองกันดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาค่ะยุ่งยงยุคสมัยมีบาทสองบาทมาลงทางน้ำใจ เงินใจอาบซ่อนกายให้เสื่อมโทรม จำคำคมภาษาไทย ศิลปะเกิดได้มีค่าไหม จำคำคมภาษาไทย สร้างค่าคน พอคนเขียนคนได้ไหม
โอเคเดี๋ยวนักดนตรีจะได้พักผ่อน นะ นักร้องจะ คาราบาวก็ดาวแล้วใช่ไหมตอนนี้เรามีชื่อเนี่ยชื่ออะไรแล้วนะ
ขุนเดช
ชื่อเดี๋ยวพี่เดชก็จะขึ้นแทน
ไอ้แพมเห็นคลิปบ้างเปล่าวะ
อีกหลายเพลงนี่วางแผนจะแต่ง
ครับลาไว้ซื้อ สิไล่เพลงเก่าๆนะ
ถามรักคงมั่น
หยดน้ำตา อธิษฐานลารักหน้าไฟ หญิงชาย อะไรอาวรณ์รักแท้ รารักได้ดูแล ที่แค่ คู่รักแท้นิรันดร์หนึ่งเดียว รักแรกรักแท้ อยู่คู่กันจนแก่จนเฒ่า ทุกเรา กอดมอบรักให้อุ่นกาย รวมชีวิต สู่ชะตาจนฟ้าดินสลาย ลมรักหยุดกาย อธิษฐานรารักนาไฟ คู่รักคู่กัน สร้างธรรมสร้างฝันสู่ชีวิต เส้นพรหมลิขิต พัฒนาชะตาชัย รักมันรักเดียว เนื้อหนังเหนียวกายรักจริง รมรักสุดใจ จนไหลสู่แสงส่องทางรักตัดรักอะไรหญิงชาย เอ่ยระอธิษฐาน น้ำตารารักนาไฟ ลมรักสุดใจ อธิษฐานรารักแท้อาวรณ์ คนรักเคยก็นอน สบอกฟังเสียงหัวใจเต้น ร่วมสู่ชีวิตฝ่าฟันทุกสูงรำเค็ญ คู่ตะวันขึ้นรุ่งเช้าเย็น จนไหลแรงแสงส่องทางเดินตัดรักอาวรณ์หญิงชาย น้ำตารวงดิน อธิษฐานรารักนาไฟ
ประเทศชื่นชมเยอะมากเลย
แต่ถ้าชื่นชมแล้วมันมีอะไรเป็นรอยด่างเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
มีอิสระ เพราะเพื่อนก็มีรถ
ไม่
หลายตัว
เดี๋ยวเขาเอามาเดี๋ยวพี่เอากีตาร์มาให้มีคนเขาสนใจจะส่งมาให้ ติดตามอยู่ เห็นเมื่อวานนะเบิ่งวิว
ครับวิวเงียบๆอยู่แต่งเพลงไรเพลง
ต้องมาอยู่บนภูพานเลย ดูวิว
ปกติผมไปยุคก้อนหินใหญ่ผมปกติ
โอ้
เด็กๆนะครับ
เรียก
ผมใช้โทรศัพท์ไหมครับ
ไม่ได้ใช้
มาบอกอาจารย์ไก่ส่งมาโทรศัพท์
ใคร
เอาเพลงเราไปร้อง
ส่งโทรศัพท์นี่เรายกมือให้เนี่ย
เอาเพลงเราไปร้องเอาโทรศัพท์มาสร้างชื่อเสียง
ไอ้ ค่ายเพลงเมื่อวานมาว่าไงมั่ง
นะ
โอ้ไม่ว่าไหนนะครับ แบบนี้แล้วครับผม อยากแต่งเพลงของไลฟ์ไม่ได้อยากร้องนะครับ เพราะเสียงผมไม่ได้นี่ครับ
เป็นยังไง
มันขาดหายไปอย่างนี้ครับ บางมือก็บ่มีเลย ร้องไม่ได้เลยครับ เมื่อเสียงแหบมีอยู่เสียงมันแบบอูเสียงไปคนละทางเลยกับเสียงกีตาร์อีก ไปคนละทางสวนกันไปเลยนะ บางเรื่องหูซ้ายหูขวาฟังบ่คือกันเลยนะ บางเรื่องก็ลืม
นายอำเภอซื้อสายกีตาร์ให้ทุกเส้นเลยเหรอ
ครับ6 เส้น
แล้วสายเดิมเหมือนขาด
ไม่แน่ใจสายเดิมมันเป็นเพี้ยนนะฮะนาย
ตำนานรัก ขอคนคนรังเขา เป็นเรื่องเราขอคนรังเขาบนดอย ผ่านคืนวัน หลายปีพันร้อย กับชีวิตเด็กน้อย บ้านบนดอยเด็กน้อยคนรังเขา ตำนานรัก ขอคนคนรังเขา เปรียวเงาขาศรัทธารักตัวอุ่นกาย เกิดมากูไม่มีใครอุ่นกาย ขาดรักสดใส บริสุทธิ์จริงใจรักแท้ไม่มีรักยิ้มขาดหาย แก้มขวาซ้าย ขอคนคนรังเขา ตำนานชีวิตไล่รักบนดอย จากเด็กน้อย บนดอยเปลี่ยวกาย อยู่เพียงรำพังเปล่าเพียวแต่เยาว์ไว้รัก อุ่นกาย เป็นไงไม่เคยรู้ ไปมาเบือนริงเงียบนิ่งยังหายตัว แอบซ่อนหลบตัว ขายกลัวไม่รู้จักคน เฝ้าคอยแอบตามคนเรียนรู้ฝึกฝนจนกลายเป็นเด็กดื้อชน ตำนานคน ขอคนคนรังเขา เป็นเรื่องจริงเรื่องเล่า เขาผู้พาน เด็กน้อยคนรังเขา
คนเคยร้องทำมาหากิน
ตำนานรัก ขอคนคนรังเขา ช่วยทอผู้เฒ่าลงป่ารงดอย เป็นเรื่องเราขานผู้ทอผู้เฒ่าพันร้อย พบเห็นเด็กน้อย วิ่งหายในพริบตา ไรเครื่องห่มกายเสื้อผ้าปกปิดกาย ไร้คำภาษา นาเวทนาแววตาเศร้าบอบช้ำ ไร้ชื่อไร้นาม คอยเฝ้าตามเก็บของป่าช่วยเรา จ นหายตัวเดินตาม ช่วยทอผู้เฒ่า ลงป่าหาอยู่หากิน เป็นเรื่องจริงตำนาน บนเขาภูพาน เด็กน้อยคนรังเขา